สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเป็นเด็กพ่อชีกระเดือแล้วนะครับ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง คำสอนของพ่อแม่ ซึ่งคำสอนของพ่อแม่ก็คือคำตักเตือน อาจจะตักเตือนด้วยความหวังดี หรือว่าอาจจะตักเตือนให้เราระวัง ก็คือความหวังดีนั่นแหละ ซึ่งคำสอนของพ่อแม่มันก็ของผมก็จะยกตัวอย่างมาสอง คำสอนนะครับ คำสอนข้อที่หนึ่งการตั้งใจเรียนพ่อแม่จะห้ามสอนให้ผมตั้งใจเรียนหนังสืออ่านหนังสือถูกต้อง ชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ไม่ดื้อ ผม ก็จะมีอนาคตที่ดี เวลาเรียนหนังสือเก่ง มีเงินเดือนเยอะๆทำงานดีๆ แล้วก็มีโอกาสเลือกงานเองได้ ไม่ต้องไปเป็น กรรมกร อะไรที่ต้องใช้แรงงาน แล้วก็ข้อที่สองแล้วก็คำสอนที่สองก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนและมีสัมมาคารวะก็คือพ่อแม่จะสอนผมให้เป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนเจอผู้ใหญ่ก็ไหว้ แล้วผู้ใหญ่ก็จะรักใคร่เอ็นดู ชีวิตผมก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การมีสัมมาคารวะเป็นหนึ่งในมงคล38ประการ คำสอนนี้ผมยังจำได้เสมอ แล้วก็คำสอนของพ่อแม่ เป็นส่วนที่สำคัญ เพราะมันคือส่วนสรุปแล้วนะครับ คำสอนของพ่อแม่ พ่อแม่จะไม่มีเงินทองที่จะกองให้จงตั้งใจพากเพียร เรียนหนังสือหาวิชาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย พ่อกับแม่ มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นอย่าหมาย ให้วิชาช่วยตนไปจนตายเจ้าสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ เป็นบทกลอน ไม่รู้ว่ากลอนสี่สุภาพหรือว่ากลอนแปดเหมือนกันนะครับ คำสอนของพ่อคำสอนคำตักเตือนของพ่อแม่เป็นมงคลให้แก่ชีวิตเราทุกคนพ่อแม่ได้ผ่านประสบการณ์มาก่อน เหมือนกับอาบน้ำร้อนมาก่อน ย่อมสอนลูกให้เป็นคนดี หรือตักเตือนลูกให้เป็นคนดี แต่ถ้าพ่อแม่เป็นโจรแล้วก็สอนให้ลูกไปปล้นมันก็ไม่ใช่คนดีแล้วครับ คำสอนคำตักเตือนของท่านเราควรจำให้ได้ และปฏิบัติตามเพราะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์มีมงคล และจะนำความเจริญมาให้ครอบครัวเรา เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ